สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ดูดวงความรัก Witch Aim Tarot อ่านและตีความหมายจากไพ่ทาโร่ค่ะ ช่องนี้ใช้การแบ่งวันที่ตามราศีแบบตะวันตกนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ แม่มดจัดทำคลิปขึ้นมานะคะ เพื่อเป็นแนวทางนะคะ เพื่อเป็นคำแนะนำเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ อยากให้คุณรับฟังด้วยใจที่เป็นกลางนะคะแล้วก็เก็บเกี่ยวเอาสิ่งดีๆ เพื่อไปปรับใช้กับตัวคุณเองนะคะ สนใจดูดวงส่วนตัว add LINE witchaimtarot ได้นะคะ วันนี้แม่มดมาพบกับทุกคนในหัวข้อ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิก ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 24 ตุลาคมถึง 22 พฤศจิกายนนะคะ ในช่วง 1-30 เมษายน จะมีแนวโน้มเป็นเช่นไร เราจะมาขอคำแนะนำจากไพ่กันนะคะ แม่มดจะเปิดไพ่นะคะ เพื่อดูพลังงานและความรู้สึกของตัวคุณก่อนนะคะ The Fool ค่ะ Judgment นะคะ Knight of Pentacles ค่ะ The Hermit นะคะ Seven of Swords ค่ะ Justice ค่ะ Three of Pentacles Three of Wands Strength ใบสุดท้ายได้ Six of Wands ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปในเนื้อหาของคลิปนะคะ แม่มดจะขอใช้ลูกเต๋าเพื่อดูลัคนาและราศีของเขาคนนั้น แล้วก็ตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ ลัคนาหรือราศีกุมนะคะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องได้แก่เลข 1 ค่ะ อาจจะเป็น 1 วันนับจากนี้นะคะ 1 สัปดาห์ 1 เดือนนะคะ หรือวันที่ 1 พฤษภาคมนะคะ เป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องสำหรับชาวราศีพิจิกที่ดูคลิปนี้นะคะ ไพ่ในตำแหน่งแรกของตัวคุณนะคะได้ The Fool นะคะ แม่มดมองว่าตอนนี้คุณรู้สึกเป็นอิสระกับทุกอย่างนะคะ ไม่คาดหวังไม่ควบคุมอะไรนะคะ เหมือนกับต้องการใช้ชีวิตแบบโสดไปเรื่อยๆนะคะ ยังไม่ต้องการที่จะมีสถานะที่ผูกมัดกับใครในตอนนี้นะคะ แล้วก็ สิ่งที่คุณรู้สึกนะคะ ในใจของคุณเหมือนกับว่าคุณรู้สึกถูกใจใครบางคนนะคะ เหมือนกับว่าเป็นรักแรกพบนะคะ รู้สึกดีตั้งแต่วินาทีแรกที่ได้พบและเจอกันนะคะ ช่วงนี้ตัวคุณนะคะ อาจจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเกี่ยวกับเรื่องงาน อาจจะต้องใช้เวลาส่วนตัวนะคะ ทุ่มเทไปให้กับเรื่องงานมากกว่านะคะ คุณเป็นคนที่เป็นโสดนานแต่งงานช้า แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกเกี่ยวกับความรู้สึกในเรื่องของความรักมากนักนะคะ แม่มดมองว่าตัวคุณเองใช้เวลาเงียบๆนะคะ ทุ่มเทใส่ใจศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องงาน คุณอาจจะเป็นคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับวงการ นักวิชาการนะคะ วงการการแพทย์ หรือวงการศาสนาก็เป็นได้นะคะ แล้วก็ในอนาคตนะคะ คุณจะมีความรู้สึกที่มั่นคงเกิดขึ้นในใจนะคะ แต่คุณจะเข้าหาเขาในรูปแบบของเพื่อนนะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจคอยให้คำแนะนำดีๆให้กับเขามากกว่าที่จะแสดงความรู้สึกแบบเปิดเผยนะคะ คุณนะคะ แอบตามสืบตามส่องแอบดูเขาจากโลกโซเชียลอยู่นะคะ ลึกๆในใจคุณก็รู้สึกดีกับเขานะคะ แต่เลือกที่จะเข้าหาเขาในรูปแบบของเพื่อนนะคะ แล้วก็คอยสอดส่องดูเขาจากโลกโซเชียล ดูความเป็นไปดูความเคลื่อนไหวของชีวิตเขานะคะ แล้วก็อย่างที่แม่มดบอกนะคะ คุณอาจจะรู้จักกันมานานแล้วนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนกันก็ได้นะคะ คุณลังเลนะคะ ไม่แน่ใจว่าคิดกับเขาแค่เพื่อนหรือคิดเกินเลยไปกว่านั้นนะคะ ความรักในครั้งนี้นะคะ มันอาจจะเกิดขึ้นจากการทำงาน อาจจะเป็นหุ้นส่วนกัน อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานนะคะ หรือเป็นคนที่จะต้องติดต่อกันในเรื่องงานนะคะ แล้วก็ สิ่งที่ เป็นปัญหานะคะ มันก็คือความไม่ชัดเจนนะคะ คุณกำลังรอคอยอะไรบางอย่างนะคะ รอคอยคำตอบหรือรอคอยการที่เขาจะมาแสดงความชัดเจนกับตัวคุณนะคะ สิ่งที่คุณกังวลในใจนะคะ นั่นก็คือคุณเป็นคนที่แข็งนอกอ่อนในนะคะ ค่อนข้างที่จะมีทิฐิกับความรักนะคะ คุณอาจจะแสดงออกความรักไม่เก่งนะคะ อาจจะแสดงความรู้สึกไม่เป็นนะคะ แล้วก็ปัญหาต่างๆนะคะ ที่มันมีในความสัมพันธ์ คุณจะสามารถที่จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการงานนะคะ ตัวคุณเองนะคะ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเป็นอย่างมากนะคะ เหมือนกับว่าคุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ ถ้าหากว่าคุณและเขาจากกันนะคะ นั่นหมายความว่า คุณและเขามีโอกาสที่จะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แม่มดมองว่าชาวราศีพิจิกคุณเป็นคนเก่งนะคะ และเขาคนนั้นก็ชื่นชมในความรู้ความสามารถและความเป็นคนเก่งของตัวคุณด้วยนะคะ ความรักในครั้งนี้มันอาจจะเป็นความรักที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะคะ เพราะว่าตัวคุณยังรักอิสระแล้วก็ยังต้องการที่จะ เป็นโสดไม่อยากที่จะผูกมัดกับเขาในตอนนี้นะคะ ทั้งที่ใจลึกๆแล้วคุณมีความรู้สึกที่ดีให้กับตัวเขานะคะ แต่คุณก็อยากที่จะเป็นอิสระแล้วก็อยากที่จะเป็นโสดมากกว่านะคะ นี่คือพลังงานที่แม่มดอ่านได้จากในฝั่งของตัวคุณนะคะ แม่มดจะขอเปิดการ์ดที่แม่มดเขียนขึ้นเอง3ใบนะคะ เพื่อเป็นคำแนะนำให้กับชาวราศีพิจิกนะคะ ออกกำลังกายบ้างเสียเหงื่อเพื่อให้ร่างกายสดชื่น รักแบบไม่ควบคุม เชื่อใจ และเข้าใจกันนะคะ แม่มดเกือบอ่านลายมือตัวเองไม่ออกนะคะ ใบสุดท้ายนะคะ เรียนรู้ที่จะอยู่คนเดียวอย่างมีความสุขให้ได้ แม่มดมองว่าใบนี้นะคะ มันตรงกับ The Fool นะคะ ก็คือคนที่รักอิสระ รักสนุก แล้วก็ไม่ต้องการที่จะผูกมัดกับใคร แล้วก็มีความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะ ทีนี้นะคะ เราจะมาดูไพ่ในฝั่งของตัวเขาบ้างนะคะ ว่าเขามีความรู้สึกยังไงกับตัวคุณ แล้วก็พลังงานของเขาในตอนนี้ที่มีกับคุณนะคะ เป็นยังไงนะคะ Two of Wands ค่ะ Queen of Swords นะคะ Two of Swords ค่ะ Seven of Swords เหมือนกันกับตัวคุณนะคะ The Chariot ค่ะ Five of Wands นะคะ Six of Wands เหมือนกันกับตัวคุณนะคะ Three of Pentacles เหมือนกันกับตัวคุณนะคะ Eight of Pentacles ค่ะ ใบสุดท้ายนะคะ Ten of Swords ค่ะ พลังงานในฝั่งของตัวเขานะคะ ไพ่ใบแรกได้ Two of Wands นะคะ แม่มดมองว่าเขา รู้สึกกังวลนะคะ แล้วก็ยังตัดสินใจเลือกไม่ได้นะคะ เหมือนกับว่าใจหนึ่งนะคะ ก็มองว่านี่เป็นโอกาสที่จะมีความรัก แต่อีกใจหนึ่งเขาก็ยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ ตัวเขาเองเป็นคนที่มีอดีตที่เจ็บปวดเสียใจกับความรักนะคะ เป็นคนที่แข็งนอกอ่อนใน แล้วก็เป็นคนที่เปิดใจรับใครเข้ามายากนะคะ เขายังติดอยู่กับเรื่องราวเก่าๆในอดีต ยังลืมความเสียใจจากความผิดหวังในความรักครั้งเก่าไม่ได้นะคะ เขาก็แอบตามสืบตามส่องแอบดูคุณอยู่เหมือนกันนะคะคุณทั้งคู่นะคะแอบสืบแอบส่องแอบดูชีวิตประจำวันของกันและกันอยู่โดยที่ ต้องการที่จะรู้นะคะความเป็นไปของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะแล้วก็เขาปิดกั้นตัวเองจากคุณนะคะไม่อยากให้คุณรู้ความรู้สึกที่คุณมีกับตัวเขานะคะตัวเขาเองนะคะ เป็นคนที่ต้องการความรักและคนรักที่ดีเพื่อมาเติมเต็มนะคะในสิ่งที่เขาขาดหายไปนะคะในวัยเด็กเขามีครอบครัวที่ไม่ค่อยอบอุ่นนะคะอยากมีความรักที่สมบูรณ์แบบต้องการคนรักที่ดีเพื่อมาเติมเต็มสิ่งที่เขาขาดหายไปนะคะแต่เขาก็เป็นคนที่มีทิฐินะคะเป็นคนที่ปากแข็งเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าที่จะแสดงความรู้สึกในเรื่องของความรักมากนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าถ้าคุณและเขาห่างๆกันไปนะคะก็จะมีโอกาสได้วนกลับมาหากันอีกครั้งหนึ่งนะคะความรักในครั้งนี้นะคะเป็นความรักที่พบเจอกันจากการทำงานนะคะอย่างที่แม่มดบอกนะคะคุณและเขาอาจจะเป็นหุ้นส่วนกันนะคะอาจจะเป็นเพื่อนกันหรืออาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานกันก็ได้นะคะหรือมีเรื่องงานที่เชื่อมโยงให้คุณทั้งคู่ได้มาพบและเจอกัน เขาก็เป็นคนเก่งนะคะเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถในเรื่องงานมากๆคนหนึ่งคุณและเขาต่างก็ชื่นชมกันและกันในการที่เป็นคนเก่งแล้วก็มีความรู้ความสามารถด้วยกันทั้งคู่นะคะสิ่งที่มันกังวลอยู่ในใจเขานะคะก็คือความรู้สึกที่เขามีให้กับตัวคุณนะคะเหมือนกับว่าความรู้สึกที่เขามีให้กับตัวคุณเป็นความรู้สึกที่ค่อนข้างมั่นคงนะคะแต่ตัวเขาเองก็ยังไม่พร้อมนะคะที่จะมีใครในตอนนี้นะคะยังไม่พร้อมที่จะมีความรักยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ในตอนนี้นะคะแล้วก็ใบสุดท้ายนะคะได้ Ten of Swords นะคะแม่มดก็มองว่าเขารู้สึกว่าความรักในครั้งนี้มันเป็นความรักที่ผิดหวังนะคะเป็นความรักที่เป็นทุกข์นะคะเป็นความรักที่ไม่สามารถไปต่อได้นะคะเหมือนกับว่าเขาติดอยู่กับความรู้สึกนั้นแล้วก็เขารู้สึกว่าความรักในครั้งนี้มันยังไม่สามารถที่จะพัฒนาไปจนถึงขั้นที่มีคอมมิตเมนต์ที่ชัดเจนต่อกันได้นะคะนี่คือพลังงานที่แม่มดเปิดได้จากไพ่นะคะแม่มดมองว่าในฝั่งของตัวเขานะคะเขาค่อนข้างลังเลแล้วก็ปิดกั้นนะคะแล้วก็ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับตัวคุณทั้งๆที่มีความรู้สึกให้กับตัวคุณนะคะแต่มันมีปัญหาบางอย่างที่เขาเลือกนะคะ ที่จะทำ ในสิ่งที่มันตรงกันข้ามกันนะคะ ทีนี้แม่มดจะขอเปิด Love Message Oracle นะคะเพื่อดูความในใจที่คุณทั้งคู่อยากบอกกันและกันนะคะ มีไพ่สไลด์ลงมาแล้วนะคะ3ใบนะคะแม่มดจะเลือกในฝั่งของตัวคุณเลยนะคะ และอันนี้ 3 ใบนะคะในฝั่งของเขา เรามาดูในฝั่งของตัวคุณนะคะ Choose me or lose me, I'm not a backup plan and definitely not a third choice เลือกฉันหรือสูญเสียฉัน ฉันไม่ใช่แผนสำรองและไม่ใช่ทางเลือกที่ 3 แน่นอน Baby just tell me where I can find someone like you ที่รักแค่บอกฉันทีว่าฉันจะหาคนที่เหมือนคุณได้ที่ไหน ใบสุดท้ายนะคะ It's so hard to admit that I might be wrong มันยากมากเลยนะ ที่จะยอมรับว่าฉันเป็นคนผิด ทีนี้เรามาดูในฝั่งของเขาบ้างนะคะ ว่ามีอะไรอยากบอกกับตัวคุณนะคะ Right now I'm not the same person you used to know ตอนนี้ฉันไม่เหมือนคนเดิมที่คุณเคยรู้จักอีกแล้ว I really want to connect you but I think I should not ฉันต้องการติดต่อคุณจริงๆนะ แต่ฉันคิดว่าฉันไม่ควรทำอย่างนั้น I cry myself to sleep ฉันร้องไห้จนหลับไปเลยนะ แม่มดมองว่าในฝั่งของตัวเขานะคะ เขามีปัญหากับตัวเองนะคะ ยังเคลียร์ความรู้สึก แล้วก็ยังเคลียร์ เรื่องราวเก่าๆจากความสัมพันธ์ของตัวเขาไม่ได้ เขาจึงไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครนะคะ และนี่คือความรักของชาวราศีพิจิกในเดือนเมษายนนี้นะคะ การอ่านไพ่เป็นเพียงการหาคำตอบในสิ่งที่ตัวคุณต้องการจะรู้นะคะ แต่ตัวคุณเองจะเป็นผู้เลือกและตัดสินชะตาชีวิตของคุณเองค่ะ ฟังข้อความไหนหรือประโยคใดในคลิปแล้วทำให้คุณรู้สึกดีนะคะ แม่มดอยากให้คุณเก็บไปเป็นพลังงาน เก็บไปเป็นกำลังใจที่ดีให้กับตัวคุณนะคะ ถ้าฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจ แม่มดอยากให้คุณทิ้งความรู้สึกนั้นไว้ที่ตรงนี้นะคะ อย่าเก็บเอาเรื่องราวในคลิปไปใส่ใจนะคะ เพราะมันเป็นพลังงานการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะไม่ได้ตรงกันกับตัวคุณก็เป็นได้นะคะ ก่อนจากกันแม่มดอยากให้คุณช่วยกด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับแม่มดด้วยนะคะ พบกับแม่มดได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ